PIGPOT PODCAST ความรู้ infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน แปด นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by Boehringer Ingelheim Animal Health Thailand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIGPOT Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะสรุปต้มยำทำข่าวให้ทุกท่านในเวลา แปดถึงสิบ นาทีครับ จาก episode ที่แล้วนะครับ เราคุยกันไปแล้วเนาะเรื่องของการสร้างผลกำไรอย่างเต็มประสิทธิภาพจากการขายสุกรขุนครับ ซึ่งจะมีส่วนของตลาดการเลี้ยงสุกรขุนที่แตกต่างออกไปจากเดิม ซึ่งได้มีการเล่าถึงการเร่งการเจริญเติบโต และการเพิ่ม uniformity ในสุกรขุนขายเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดไปแล้วนะครับ ใน episode นี้ครับ เราจะมาขอเล่าในส่วนของฝั่งผู้ซื้อบ้างนะครับ ว่าการเลือกซื้อเนื้อสุกรหรือปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้ทั้งกับทางเกษตรกรเองและผู้เลี้ยงสุกรเองนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์สุกรให้ตอบโจทย์กับตลาด เพิ่มยอดขายและเพิ่มผลกำไรให้ได้มากขึ้นครับ เนื่องจากปัจจุบันครับ มีภาวะโรคระบาดในคนทำให้พฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันรวมไปถึงเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไป และคนไทยนะครับ มีการบริโภคมาในทิศทางที่เน้นสุขภาพมากขึ้นครับ ความสะอาดความปลอดภัยก็มากขึ้นเช่นกัน การเลือกซื้อเนื้อสุกรนะครับ ในปัจจุบันจึงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงในลักษณะของกลุ่ม Modern Trade ครับ เช่นห้างสรรพสินค้า เช่นซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ รูปแบบการวางขายเนื้อสุกรก็จะเป็นรูปแบบของชิ้นส่วนมากขึ้นครับ แตกต่างจากเดิมที่ไปซื้อในตลาดสด ทำให้สิ่งที่เป็นปัจจัยในการพิจารณาเลือกซื้อที่เด่นชัดเพิ่มขึ้นมา คือคุณภาพซากครับ เมื่อก่อนครับ คุณภาพซากที่สำคัญและมีผลต่อการซื้อขาย เช่น ปริมาณเนื้อแดง สัดส่วนปริมาณไขมัน หรือแม้กระทั่งความสมบูรณ์ของอวัยวะภายในนะครับ แต่ในปัจจุบันปัจจัยดังกล่าวก็ยังมีผลอยู่ครับ และมีปัจจัยเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ สีเนื้อ ความแข็งของเนื้อ และความแฉะของเนื้อด้วยครับ โดยคุณภาพข้างต้นมักจะมีผลต่อราคาขาย และส่งผลมาถึงผลกำไรที่เราได้รับจากการขายสุกรขุนเช่นกันครับ ในด้านของการวัดคุณภาพซากครับ ที่โรงเชือดเราจะมีตัวชี้วัดให้เห็นหลักๆสามอย่างนะครับ หนึ่ง คือเปอร์เซ็นต์ยิวหรือเปอร์เซ็นต์ผลิตภัณฑ์หลังตัดแต่งนะครับ สองครับ คือเปอร์เซ็นต์ lean หรือเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงที่ขายได้นะครับ และค่าสุดท้ายคือค่า แอล เอส คิว หรือค่า Lenden Spec Quotient นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่จะใช้ดูแนวโน้มสัดส่วนของเนื้อแดงและไขมันได้ครับ โดยวิธีการวัดค่า แอล เอส คิว นะครับ ถือเป็นวิธีที่ง่ายและเริ่มมีการปฏิบัติในโรงเชือดหลายๆแห่งครับ โดยจะเป็นการวัดความหนาของชั้นเนื้อแดงและชั้นไขมัน สาม จุด บริเวณ gluteus medius นะครับ หรือก็คือในส่วนของสามเหลี่ยมตรงสะโพกนั่นเองครับ จากนั้นนำค่าทั้งสามมาคำนวณก็จะได้ออกมาเป็นค่า แอล เอส คิว ครับ ซึ่งยิ่งค่า แอล เอส คิว ยิ่งต่ำยิ่งดีครับ เพราะจะเป็นตัวสะท้อนว่าซากมีสัดส่วนเนื้อแดงที่สูง แต่ถ้าค่า แอล เอส คิว สูงจะไม่ค่อยดีครับ เป็นตัวบ่งชี้ถึงสัดส่วนเนื้อแดงที่น้อยและมีสัดส่วนไขมันที่มากครับ โดยค่า แอล เอส คิว นะครับ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ย เกรดของซากก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดค่า แอล เอส คิว สูงกว่า ศูนย์ จุดสี่ห้า เกรดของซากจะอยู่ในระดับต่ำมากครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้ว เราจะแนะนำค่า แอล เอส คิว ที่ไม่ควรเกิน ศูนย์จุดสาม ครับ นอกจากนี้ครับ ค่า แอล เอส คิว ยังมีความสัมพันธ์กับเปอร์เซ็นต์ลีนหรือเปอร์เซ็นต์เนื้อแดงด้วยนะครับ ทำให้บางโรงเชือดใช้วิธีการวัดค่า แอล เอส คิว เพื่อประเมินเกรดของซากและชี้วัดคุณภาพของซากนะครับ แทนการวัดเปอร์เซ็นต์ลีน ก็จะสามารถประหยัดเวลาและแรงงานไปได้ด้วยครับ ทีนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับคำว่าเนื้อสุกรแบบ พี เอส อี กันครับ พี เอส อี ย่อมาจาก Pale Soft Exudate หรือก็คือเนื้อสุกรที่มีลักษณะสีซีดจาง มีความอ่อนนุ่ม และมีความแฉะสูงนั่นเองครับ โดยเนื้อสุกรครับในลักษณะนี้มักจะไม่เป็นที่ต้องการในตลาด เนื่องจากกายภาพดูผิดปกติไป เพื่อที่จะขายสุกรให้ได้ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อ เราจึงควรต้องลดการเกิด พี เอส อี ในเนื้อสุกรให้ได้มากที่สุดครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิด พี เอส อี ได้ก็คือความเครียดครับ โดยฮอกเทนกล่าวไว้ในปี สองพัน ว่าความเครียดของสุกรจะทำให้มีการหลั่งกรดแลคติกออกมามากในกล้ามเนื้อ ซึ่งกรดแลคติกนะครับจะทำให้ค่า พี เอช ของกล้ามเนื้อลดลง ส่งผลให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัว มีการสูญเสียน้ำออกมาจากกล้ามเนื้อ ทำให้เนื้อสุกรมีลักษณะแฉะครับ นอกจากนี้ครับยังส่งผลให้พิกเมนต์ไมโอโกลบินของกล้ามเนื้อที่เป็นตัวกำหนดสีของเนื้อทำให้เนื้อมีสีแดงสด เกิดปฏิกิริยาครับ กลายเป็นเม็ดไมโอโกลบิน ซึ่งส่งผลให้เนื้อมีลักษณะของสีที่ซีดจางลงครับ สำหรับวันนี้นะครับ episode นี้ก็ขอจบลงก่อนนะครับ ส่วน episode หน้าเราจะมาคุยกันว่าเราจะจัดการยังไงนะครับ ให้ตัวเนื้อสุกรแบบ พี เอส อี เนี่ยลดลงและสามารถเพิ่มผลกำไรให้กับการเลี้ยงสุกรได้ครับ สำหรับเนื้อหาสาระดีๆนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในส่วนของตัว PIGPOT Podcast ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ